ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมมาต่อกันกับเพชรบ้านนาชุดเมื่อคืนนะครับผม ยังอยู่ครบยังอยู่ครบยังไม่ไปไหนสักต้นครับผม ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้นที่หนึ่งนะครับผมอันเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผมเป็นไม้เพาะเมล็ดไม้เกิดจากการเขี่ยเกสร ต้นที่หนึ่งสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ต้นที่หนึ่งจะสวยกว่าเพื่อนนะ นี่ต้นที่สองกิ่งจะเยอะ ไม้ต้นที่สองครับผม ไม้นะประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยต้นที่สามครับผมไม้ต้นที่สาม แล้วก็ต้นที่สี่ต้นนี้นะครับผม กำลังออกดอกนะครับผมกำลังออกช่อดอกมาทุกต้น ต้นที่สี่ ทุกต้นนะครับผม <laughs> ทุกต้นเลยนะ ต้นละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมราคารวมส่งนะสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ทุกต้นไม่ใช่สี่ต้นนะทุกต้นมันเรียกว่าต้นละต้นละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม หรือจะลองเอาตัวนี้ไปดูดำลงอีกนิดนึง เอาที่สามร้อยสี่สิบบาทนะเป็นไม้เสียบกิ่ง ใช้ต่อ เอฟ สอง มาเสียบนะครับผมเป็นไม้เสียบกิ่งนะ โอเคโอเคนะ <laughs> อันนี้ต้นละสามร้อยสี่สิบบาทนะครับผม เพราะว่าค่าส่งก็จะสูงอยู่ไม้แบบนี้นะครับผมก็ไม้ต้นโตเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมหากยังรอดกลับมา <laughs> มาทำงานกันต่อ ช่วงนี้โอ้โหไม้ไปยากจังเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ยังทำงานทุกวันก็ยังเดินหน้าต่อไปก็ยังสู้ครับก็ยังสู้ทุกวันนะครับผมก็จะคนไหนก็ทักมานะครับผมทางไลน์ผมนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ผมก็ บันทึกเบอร์โทรศัพท์ผมไว้ก็จะขึ้นไลน์นะครับผมไลน์ผมก็จะใช้ชื่อจริงนะครับผมชื่อว่านายบุญช่วยชัยปัญญา ในชื่อไลน์เป็นชื่อจริงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวออกมาทำงานนะครับผมหากโทรมาเวลาที่ทำงานนะครับผมรับโทรศัพท์ไม่ได้ก็กราบขอโทษด้วย ก็ผมจะทำงานมีหน้าที่เป็นคนงานนะครับผมเป็นคนงาน ทำงานก็บางครั้งก็ไม่สะดวกในการรับโทรศัพท์ก็กราบขอโทษจริงๆนะครับผมหากโทรมาเนาะ ก็มาทางไลน์จะสะดวกกว่านะครับผมก็ทักเข้ามาไว้นะครับผมเผื่อทางนายจะช่วยเอาไปเลี้ยง โอเค จะได้เตรียมทำกับข้าวก่อนไม่สายมากแล้วครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ